นี่คือหนังชีวิตค่ะทุกคน โบจะพยายามเฟลสฟันโบแตกละเอียดเลยเขาจับโบกันแบบ Oh my god ตัดเหงือกนะทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยโบตั้งใจที่จะทำรีวิวเกี่ยวกับการจัดฟัน แต่ว่าใช้สายต่อไมค์ผิดอะทุกคน แล้วคลิปที่โบอัดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงมันไม่มีเสียงโบเลยต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบ ชีวิตมาเริ่มกันเลย วันนี้เนี่ยโบตั้งใจว่าโบเนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดฟันตั้งแต่เล็กจนโตเลย โบได้ทำการจัดฟันมาแล้วสองรอบครอบฟันมาแล้วสองรอบค่ะทุกคนมาวันนี้เราจะมาเริ่มกันเลย ตั้งแต่เด็กนะคะโบก็มีปัญหาอยู่ประมาณป ห้า ป หกนี่แหละแล้วก็ได้ไม้ฟรีทุกคนแล้วโบก็พยายามที่จะรีบวิ่งไปแลกไม้ฟรีให้เร็วที่สุดตรงดิ่งไปที่สหกรณ์ซึ่งทางระยะทางไปสหกรณ์ก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าพื้นเนี่ยมีความลื่นแล้วประจวบกับตอนเด็กๆเนี่ยเราต้องใส่ถุงเท้าเราก็เลยไปสหกรณ์แล้วเราก็ลื่นลื่นลื่นแล้วทุกคนรู้ป่าวว่าพื้นอ่ะมันเป็นพื้นปูนขัดมันล้มแบบไม่ได้เอาอะไรกั้นเลยทุกคนแบบไม่ได้มีอะไรมากั้นกลางระหว่างฟันโบกับปูนนะทุกคนฟันโบได้ทำการเจาะไปที่ฟุ <laughs> อย่าจริงจังมากโบ ฟันของโบเนี่ยได้ทำการเจาะไปที่ปูนแบบเจาะแบบ อย่างนี้เลยทุกคนอันนี้คือปูนนะแล้วนี่คือฟันโบกับเนี้ย คือด้วยน้ำหนักตัวของโบทุกคนมันปึ้งลงไปแล้วฟันโบแตกครึ่งอ่ะไม่ละเอียดนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ไปตอนนั้นโบด้วยความยังเด็กโบก็ไม่รู้ว่าโบต้องทำยังไงบ้างโบโบก็ไม่ได้ไปหาหมอจนกระทั่งวันหนึ่งโบปวดฟันมากๆเพราะว่าโบมีอาการฟันผุตอนนั้นไปหาประมาณป หก แล้วแล้วโบก็ต้องจัดฟันในที่สุดเพราะว่าคุณหมออะเรียกพยาบาลบอกว่าให้ไปตามญาติของน้องมาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแบบเออน้องต้องทำการจัดฟันนะแล้วก็ต้อง
ทำการรักษารากฟันนะเนื่องจากว่าฟันของน้องเนี่ย
ก็คือโบรักษารากฟันด้วยเพราะว่าฟันข้างหน้าของโบได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจนไปถึงรากฟันก็นั่นแหละทุกคนครั้งแรกของการจัดฟันของโบก็คือตอนป หก จัดฟันแบบธรรมดานะทุกคนตอนนั้นราคาประมาณ สามหมื่น บาทใช้เวลาประมาณสี่ปีทุกคนโบจัดป หก เสร็จม สาม พอจัดฟันก็ต้องใส่รีเทนเนอร์ซึ่งโบไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ทุกคนมันหายทั้งหมดสามรอบซึ่งมันหายบ้างนั่งทับบ้างแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขี้เกียจไปทำใหม่แหละเพราะไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรจนกระทั่งมันเกิดเอฟเฟกต์ทำให้ฟันโบเบี้ยวฟันเบี้ยวอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคนแล้วมันทำให้โบรู้สึกว่าโบไม่น่าเลยอ่ะเพราะว่าการจัดฟันเป็นอะไรที่ทรมานมากสำหรับโบนะคือโบอ่ะรักษารากฟันเสร็จใช่ไหมแล้วโบต้องทำการครอบฟันเนื่องจากว่าฟันของโบเนี่ยหักครึ่งหนึ่งหมอก็ต้องทำการครอบฟันซึ่งตอนนั้นนะโบยังป หกโบไม่สามารถครอบฟันได้เหมือนกับเหงือกของโบยังโตไม่เต็มที่หรืออะไรสักอย่างคุณหมอก็เลยบอกว่าตอนอายุสิบแปดต้องมาครอบฟันแต่แล้วพออายุสิบแปดอันนี้ข้าม step การจัดฟันไปก่อนนะคือฟันของโบเนี่ยเบี้ยวและเออเบี้ยวและยังไม่ได้ทำอะไรกับมันแล้วก็ต้องไปครอบฟันก่อนโบไปครอบฟันประมาณอายุสิบแปดตอนประมาณปีหนึ่งแล้วพอไปครอบฟันทุกคนเหมือนร้านนั้นทำให้โบไม่ดีอะเพราะว่าเหงือกของโบมันล่นตรงฟันซี่หน้าของเออเหงือกกันไม่เท่ากันเว้ยคือเขาไม่แนะนำโบว่าโบจะต้องตัดเหงือกหรือว่าต้องทำอะไรให้ฟันมันสวยเท่ากันเขาทำให้โบเลยทุกคนตอนนั้นใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งสำหรับโบมันถือว่าเยอะมากซึ่งพอทำเสร็จออกมาทุกคนมันไม่ดีเลยอะแบบฟันซี่ข้างในอะเขาก็ใช้เป็น วัสดุที่ไม่ใช่สีขาวอ่ะเป็นสีดำเว้ยคือเขาปิดเป็นตะกั่วหรืออะไรสักอย่างให้โบอ่ะคือเขาบอกว่ามันไม่ได้โชว์โบแบบเอ้าได้เหรอตอนนั้นยังเด็กเถียงคนไม่เป็นอ่ะแบบเออก็ติดอย่างนั้นก็คือติดอย่างนั้นมาจนโบมาใช้ชีวิตแล้วโบรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วตอนโบออกมาเหงือกโบดำอ่ะทุกคนมันไม่สวยอ่ะเหงือกไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเออแล้วโบก็ไม่รู้ว่าเขาปล่อยโบออกมาได้ยังไงทำไมเขาถึงไม่แนะนำว่าโบต้องทำอะไรบ้างโบก็เลยเกิดความคับแค้นใจประจวบกับฟันของโบเนี่ยได้เบี้ยวไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งซึ่งครั้งนี้โบเลือกคลินิกที่ดีที่สุดเท่าที่โบจะเลือกได้ โบเลือกคลินิก all dent สีลมค่ะทุกคนแล้วก็เข้าไปปรึกษาเขาว่าฟันโบเป็นแบบนี้แบบนี้โบต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะฟันหน้าของโบไม่สวยสองฟันของโบเบี้ยวและโบต้องการที่จะจัดฟันใหม่ซึ่งโบก็ปรึกษาหมอว่าเออพอมันพอจะมีอะไรทำให้มันแบบรวดเร็วได้ไหมเพราะว่าถ้ามาจัดฟันแบบปีสองปีแต่แค่แบบปัญหาแค่นี้เออโบก็ไม่ค่อยไหวเพราะว่ามันแบบมันนานเกินไปโบไม่ค่อยอยากจะใส่เหล็กนานๆคุณหมอก็เลยแนะนำมาเป็นการจัดฟันแบบ fast brace ซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆโบไม่รู้จัก fast brace มันมีการจัดฟันแบบหลายแบบมากเลยคือหมอก็คือแบบพูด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 มาซึ่งโบก็เลยตกลงปรงใจกับคุณหมอว่าเออโบจะจัดฟันแบบ fast brace นะคุณหมอเพราะว่าคุณหมอเล่าให้ฟังว่าการจัดฟันแบบ fast brace มันดียังไงมันเร็วมากก็คือถ้าจัดฟันแบบธรรมดาก็คือจะเป็นปีต้องใช้เวลาเป็นปีแน่ๆอยู่แล้วเออมันไม่ไหวอะถ้าจัดฟันเป็นปีอะคุณหมอก็เลยแนะนำเป็น fast brace ซึ่งใช้เวลาขั้นต่ำหกเดือนทุกคน amazing โบก็ตกใจว่าเอ้ยคุณหมอมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะทำไมมันเป็นถึงเป็นอย่างนั้นอะไรยังไงคุณหมอก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออการจัดฟันแบบ fast brace มันคือการจัดฟันแบบ bracket เขาจะเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่าแบบปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมทุกคนคือ bracket แบบสามเหลี่ยมอะข้อดีของเขาคือเขาจะทำงานทุกวันทำงานในที่นี้คือเขาจะเคลื่อนตัวทุกวันแบบค่อยๆเคลื่อนฟันของเราทุกๆวันอะทุกคนแต่คือถ้าเกิดเป็นแบบจัดฟันธรรมดาคือเขาจะเคลื่อนทุกๆ ครั้งที่คุณหมอดึงทุกคนนึกออกปะคือทุกคนจะต้องไปหาคุณหมอทุกเดือนแล้วก็ไปยึดฟันอะทุกเดือนแล้วมันก็จะมีการอาการปวดทุกเดือนแต่การจัดฟันแบบ fast brace ทุกคนโบเปลี่ยนยางทุกๆสองอาทิตย์คือเขาเร็วมากตอนเปลี่ยนยางอะไม่รู้สึกปวดเหมือนตอนที่แบบครั้งแรกที่ทำอะคือทุกครั้งที่ไปหาหมอและเปลี่ยนยางจะรู้สึกตึงและเจ็บแต่การจัดฟัน fast brace อะคือแค่รู้สึกตึงขึ้นแต่ไม่เจ็บเลยทุกคนคือถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนอะจะแบบกัดฟันไม่ได้กินข้าวไม่ได้ต้องกินข้าวต้มอะไรเงี้ยแต่คืออันนี้ไม่เลยทุกคนโบสามารถทำคลิปกินได้ปกติอย่างที่ทุกคนถามโบว่าพี่โบคะเหล็กไม่ได้เป็นอุปสรรคของพี่โบเลยเหรอคะหรือว่ายังไงอะไรอย่างโบก็เลยคุยกับคุณหมอว่าอ่ะโอเคงั้นโบตกลงปรงใจการจัดฟันแบบ fast brace แต่ว่าการจัดฟันแบบ fast brace จะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าการจัดฟันธรรมดานะทุกคนแต่สิ่งที่แลกมาคือคุ้มเพราะว่าโบต้องการเวลาที่เร็วมากๆโบก็เลยเลือกจัดฟันแบบ fast brace คือคนที่สนใจก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะเริ่มจัดฟันนะไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยคุณหมอจะจัดจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดคือเข้าไปปรึกษาได้หรือว่าถ้าทุกคนอยากจะปรึกษาก็คือปรึกษาได้ที่อันนี้เลยนะคะ IG fastbracesasia สรุปสามอย่างที่โบต้องทำนะคือจัดฟันหนึ่งและรักษาฟันซี่หน้าครอบใหม่ตัดเหงือกสอง สามก็คือโบต้องรักษาเหมือนแบบเป็นของแถมอะโบต้องรักษารากฟันซี่เนี่ยเนื่องจากว่าเหมือนฟันโบผุไปโดนโพรงประสาทพอไปโดนโพรงประสาทปุ๊บมันทำให้เกิดเชื้อโรคเข้าไปแล้วพอเชื้อโรคเข้าไปปุ๊บเหงือกโบมีหนองตลอดเลยไอ้ตรงเนี้ยคุณหมอก็เลยว่าเออเนี่ยมันมีหนองตลอดใช่ไหมคุณหมอก็เลยบอกเนี่ยต้องรักษารากฟันแล้วเนื่องจากว่าเชื้อโรคเข้าไปในโพรงประสาททำให้เกิดอาการติดเชื้อ โบก็เลยรักษารากฟันก่อนเคลียร์รากฟันอะไรให้เสร็จอะเพื่อที่จะไปจัดฟันอะก็คือรักษารากฟันแล้วก็อุดนะคะ เสร็จแล้วก็ฟันซี่หน้าก็คือจะต้องตัดเหงือกเสร็จแล้วก็ต้องทำครอบชั่วคราวก่อนแล้วก็จัดฟัน โบเริ่มจัดฟันประมาณช่วงเดือนมกราตอนปลายเดือนเลยประมาณยี่สิบสองที่เริ่มใส่เครื่องมือนะประมาณสามเดือนเท่านั้นฟันซี่ที่โบมีปัญหาเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยไม่ถึงสามเดือนด้วยทุกคนประมาณสองเดือนอะเข้าที่แบบมันเคเงี้ยมันปุ๊บอยู่ดีเขาก็ขยับตัวเงี้ยทุกคนนึกออกปะคือมันเร็วมากแล้วโบก็ตกใจว่าเอ้ยโบสามารถถอดได้แล้วหรือเปล่าวะอะไรคือฟันแต่ก่อนโบสบกันแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนฟันมันค่อมมันเกินไปอะแล้วเขาก็ทำการขึ้นมาให้ด้วยทำให้โครงหน้าของโบยาวขึ้นด้วยทุกคนนึกออกไหมบางคนอาจจะบอกว่าโบสวยขึ้นนะคะจริงค่ะเพราะว่าโครงหน้าโบเนี่ยยาวขึ้นด้วย <laughs> โอเคฟันก็คือสบกันได้ดีมากยิ่งขึ้นอ่ะคือมันไม่ได้รักษาแค่ซี่ฟันที่ของโบเบี้ยวทุกคนแต่คือเขายังช่วยรักษาแบบโครงหน้าของเราฟันให้จัดระเบียบเรียงตัวได้ดีอ่ะด้วยเวลาเร็วมากๆทุกคนคือโบจัดเดือนมกราโบเสร็จเดือนมิถุนาซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วประมาณหกเดือนแต่หกเดือนนี้ขอลบไปหนึ่งเดือนเนื่องจากว่าโบไม่ได้ไปหาหมอหนึ่งเดือนเนื่องจากว่าหมอปิดค่ะปิดเพราะว่าติดโควิดเบ็ดเสร็จแล้วจริงๆประมาณห้าเดือนแล้วก็แปดครั้งที่โบไปเปลี่ยนยางประมาณนั้นไม่รู้ว่าโบจะพูดอะไรเกี่ยวกับ fastbrace โบก็เลยทำตั้งคำถามไว้ใน ไอ จี Story อ่ะเป็น ไอ จี เก่าโบด้วยค่ะมันเป็น ไอ จี เก่าโบแต่โชคดีที่โบ save ทุกอย่างไว้ทัน การจัดฟันแบบ fastbrace ราคาเท่าไหร่นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะทุกคนแล้วแต่เคสของโบทำที่สีลมนะคะ all dent สีลม all dent สีลมนะคะคลินิกไหนที่มี fastbrace นะคะทุกคนก็ลองไปถามหรือว่าทุกคนลองปรึกษาตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าแบบอยากรู้ลึกจริงๆอะไปถามเขาเลยนะเนี่ย ไอ จี เนี้ย fastbracesasia คือคือเหมือนเขา co กับหลายๆคลินิกอะทุกคนอันนี้หนูเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้จะจัดฟันแบบไวๆคือมันจะเข้าเร็วกว่าเดิมใช่ไหมคะใช่ค่ะคืออันเนี้ยคือเข้าเร็วมากๆเลยคือถ้าเกิดจัดฟันแบบธรรมดาใช้เวลาเป็นปีใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือใช้เวลาหลักเดือนพี่โบถอนฟันไหมคือโบไม่ได้ถอนฟันนะทุกคนโบอ่ะเคยถอนฟันครั้งแรกก็คือตอนจัดฟันครั้งแรกโบถอนฟันไปสี่ซี่แล้วก็ตอนจัดฟันครั้งที่สองที่จัดฟันแบบ fastbrace โบไม่ได้ถอนฟันนะคะทุกคนการจัดฟันแบบพี่โบเรียกว่าอะไรคะอ่ะโบต้องบอกก่อนนะคะว่าคือโบจัดฟันแบบ fastbrace และการจัดฟันแบบ fastbrace มีทั้งหมดย่อยไปอีกสามนะคะก็คือมีแบบ classic metal นะคะแล้วก็ classic combo นะคะแล้วก็ classic clear สามอันเนี้ยเขาก็จะมีความแตกต่างกันไปอะทุกคนซึ่งโบเลือกแบบ clear นะที่โบจัดอะมีคนบอกว่าทำไมของพี่โบไม่เห็นเหล็กเลยคะใสมากอะไรอย่างเงี้ยก็เขาว่าโบจัดแบบ clear การจัดฟันแบบ clear จะเป็นเซรามิกข้อดีของเขาคือเราสามารถแบบใส่ยางสีใสได้แล้วเขาก็จะสามารถอำพรางกับฟันเราได้อะจัดแบบไม่จัดอะแบบไม่ให้ทุกคนเห็นอะเวลายิ้มอะไรเงี้ยก็เออก็จะช่วยได้พี่โบมีวิธีทำความสะอาดยังไงคะคือสำหรับคนที่จัดฟันนะโบแนะนำอันนี้เลยคือคุณหมอให้โบมาเป็นแบบแปรงฟันที่แบบสามารถชอกซอกซอนได้โบขอโทษสำหรับภาษาของโบด้วยนะคะโบไม่รู้จะใช้ภาษายังไงดี ถ้าจัดฟัน fastbraces ครบ หก เดือนแล้วต้องใส่ retainer ไหมคะโบต้องใส่รีเทนเนอร์นะคะทุกคนคุณหมอแนะนำว่าแรกๆเลยคุณหมออยากจะให้ใส่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นแล้วอ่ะแบบพอนานๆไปแล้วอาจจะใส่แค่ช่วงกลางคืนขั้นตอนแรกในการจัดฟันคืออะไรแล้วคะขั้นตอนแรกในการจัดฟันเนี่ยไปหาคุณหมอค่ะไปปรึกษาคุณหมอพอไปปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะวินิจฉัยว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้างคือไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจัดฟันแล้วไปถึงจะได้ใส่เหล็กเลยนะทุกคนอย่างแรกเลยคือเราต้องเคลียร์ปัญหาในช่องปากของเราก่อนว่ามีฟันผุไหมต้องถอนฟันไหมต้องทำอะไรไหมจากนั้นเราก็จะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนเช่นอุดฟันขูดหินปูนทุกอย่างให้เสร็จแล้วค่อยใส่เครื่องมือเครื่องมือก็คือพวกเหล็กที่จัดอยู่เนี่ยแหละ พี่โบคะจะดัดฟันครั้งแรกแต่จะทำแบบพี่แล้วแบบพี่คนที่ทำครั้งแรกต้องถอนฟันไหมคะอ๋อเขาจะถามว่าจะจัดฟัน fastbraces แบบโบนี่แหละแล้วคือคนที่เพิ่งเริ่มทำต้องถอนฟันไหมโบแนะนำว่าให้ไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่า โบไม่แน่ใจว่าแบบคือฟันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะทุกคนนึกออกไหมว่าปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันสิ่งที่ดีที่สุดคือการไปพบหมอแล้วก็ปรึกษาเขาว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่โบมาบอกวันนี้คือโบแค่มาแชร์ประสบการณ์ว่าโบไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็โบมีปัญหาอะไรอันนี้คือเป็นเคสของโบเลยโดยเฉพาะถ้าใครมีปัญหาใกล้ๆโบจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดใครปัญหาไม่ใกล้เนี่ยโบแนะนำให้ไปหาคุณหมอแต่อย่างน้อยๆเลยเนี่ยจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดฟันอยู่แล้วซึ่งโบก็มาแชร์ประสบการณ์คร่าวๆนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนหมดแล้วราคาที่พี่โบบอกเนี่ยต้องจ่ายรวดเดียวเลยหรือว่ามีผ่อนครั้งแรกเลยเนี่ยจ่าย หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยจ่าย ห้าพัน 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 จนกว่าจะครบ จัดแบบนี้ต้องเปลี่ยนยางทุกเดือนไหมคะของโบเปลี่ยนยางทุกๆสองอาทิตย์นะทุกคนอ่ะเขาถามว่าถ้าครบกำหนดการของการถอดเหล็กต้องใส่รีเทนเนอร์ไหมต้องใส่นะคะสำหรับโบเนี่ยโบใส่เป็นรีเทนเนอร์แบบใสนะทุกคนคือการใส่รีเทนเนอร์มันจะมีทั้งหมดสองแบบก็คือแบบอ้อสามแบบมันจะมีแบบเป็นใสแล้วก็มีการใส่เป็นลวดแบบที่ทุกคนเคยเห็นกันแล้วก็ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นก็คือยึดติดไปเลยอะโบเคยยึดติดตอนที่โบจัดฟันครั้งแรกอะโบยึดติดแต่ตอนนี้โบถอดออกแล้วเพราะว่าโบจะมาจัดฟันใหม่ไงคือแบบยึดติดไปเลยโบจะ insert รูปให้ดูนะเออมันจะมีทั้งหมดสามอย่างซึ่งโบเลือกแบบใสสิ่งที่โบชอบแบบใสเพราะว่าสามารถใส่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะคือเขาจะแค่ถอดตอนที่แบบทานข้าวเท่านั้นแต่ข้อเสียเขาก็มีนะจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับลวดอะอ๋อแล้วก็ถ้าคนที่นอนกัดฟันก็ไม่ควรที่จะใส่แบบนี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดอยากใส่แบบนี้ในตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนอยากใส่แบบลวดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ทำมาสองแบบก็ได้ก็ลองคุยกับคุณหมอดูประมาณนั้นจัดฟันทำให้โครงหน้าเปลี่ยนนิดหน่อยไหมคะสำหรับโบโบรู้สึกว่าเปลี่ยนนะเพราะว่าตอนแรกอะโครงหน้าของโบอะเหมือนแบบฟันเขาสบทับกันอะแต่คือคุณหมออะได้ดึงหน้าโบขึ้นอะทุกคนได้ดึงให้ฟันโบขึ้นอะคือแต่ก่อนคือแต่ก่อนเราจะแบบไม่ใช่อย่างเงี้ยคือฟันข้างบนอะจะสบจะปิดฟันล่างไปเยอะมากแต่คือตอนเนี้ยคือเขาปิดแค่เนี้ยเหมือนคุณหมอแบบยืดยืดขึ้นอะเออประมาณนั้น ถ้ามีฟันคุดต้องถอนไหมคะต้องถอนก่อนเลยค่ะฟันคุดก็ก็ประมาณนี้แหละทุกคนวันนี้นะคะโบก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากค่ะโบเดินทางมาถึงตอนนี้ประมาณห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มสี่สิบนะคะเนื่องจากว่าโบเริ่มอัดประมาณสามทุ่มแต่ไฟล์เสียงของโบเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะคะโบมีปัญหากับกล้องบ่อยมากเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะมันฝึกให้โบอดทนค่ะแล้วก็ให้โบรอบคอบนะคะแล้วก็เช็คงานก่อนตลอดเวลานะคะค่ะโบก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสามารถแบบคอมเมนต์มาถามโบได้เลยนะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ทางคลินิกหรือว่าสอบถามกับทาง fastbracesasia นะโบจะขึ้นให้นะคะนี่นี่เลยโบทำทุกคนสามารถไปติดตามเขาได้หรือว่าไปสอบถามรายละเอียดเขาได้เนื่องจากว่าโบอาจจะตอบได้ดีไม่เท่าเขา fastbracesasia นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ fastbracesasia นะคะอย่าลืม fastbracesasia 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 นะคะอย่าลืมนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย